แฟนของน้องมีเพื่อนเป็นหญิงรักหญิงจะมาที่บ้านทุกวันมาสังสรรค์มาดื่มกินกัน แบบนี้ผิดปกติไหมคะ เขามีสิทธิ์จะนอกใจเราไหมคะ เรื่องนี้นะคะ น้องท่านนี้เข้ามาถามป้าแก้วนะคะ บอกว่า ไม่รู้ทำไมแฟนติดเพื่อนมาก <coughs> แต่ส่วนมากเพื่อนของเขาจะเป็นคู่รักต่างเพศคู่รักเพศเดียวกันนะคะ หญิงรักหญิงชายรักชาย แล้วเพื่อนของเพื่อนที่เป็นหญิงรักหญิง ก็จะมาสังสรรค์ที่บ้านแฟนเกือบทุกวันนะคะ บางทีหนูก็มีหึงหวงเขาบ้างนะคะ แต่ว่าแฟนหนูเขาก็เปิดเผยนะคะ ในกลุ่มว่าเขามีหนูเป็นแฟน แล้วเขาก็บอกหนูทุกอย่างเกี่ยวกับเพื่อนเขาว่ามายังไงอะไรแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่คนเมาอ่ะมันเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีโอกาสนอกใจได้ไหมคะเขาติดเพื่อนมาก บางครั้งไม่อยากคุยกับเรา อีกอย่างเพื่อนเขาที่เป็นหญิงรักหญิงก็มักจะส่งข้อความมา แล้วก็จะส่งรูปอีโมจิหัวใจตลอดนะคะ แต่ว่าแฟนหนูไม่เคยส่งตอบกลับนะคะ เพื่อนบ้านที่มาแบบนี้ทุกวันควรจะจัดการอย่างไรดี คือไม่ต้องไปจัดการอะไรหรอกนะคะ เพราะว่าในความคิดเห็นของป้าแก้วจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ คือคนที่เนี่ยนะคะที่ประเทศที่ต่างประเทศนะคะ คือประเทศอื่นไม่รู้แต่ที่อังกฤษเนี่ย คือถ้าหญิงรักหญิงหรือชายรักชายเขาไม่ค่อยสนใจมองคนอื่นหรอก เขาจะเป็นเพื่อนนะคะ best friend นะคะ เป็นเพื่อนเพื่อนสนิท ไปกินสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาโสดนะคะ แล้วก็แฟนก็อยู่ไกล จะให้เขาทำงานมานั่งอยู่บ้าน ไม่สังสรรค์ ไม่มีเพื่อน ไม่มีอะไร มันเป็นไปไม่ได้ ขนาดเราเรายังมีเพื่อนเลยนะคะ แต่ว่าสังคมของเมืองไทย การมีเพื่อนต่างเพศเนี่ยนะคะ ถึงแม้เราจะไม่คิดในทางลบ แต่คนไทยมักจะคิดในทางลบ แต่ที่ต่างประเทศเขาไม่คิดนะคะ ป้าแก้วมีเพื่อนที่เป็นชายรักชายหญิงรักหญิงนะคะ ก็ไปมาหาสู่กันนะคะ เขาก็สนิทสนมกัน เขาไม่คิดอะไรหรอกนะคะ ก็เหมือนเขาเป็นคู่ผัวตัวเมียกันนะคะ เขาไม่คิดจะนอกใจกันหรอก ถ้าเรายังคงสงสัย ยังคง <coughs> มีความคิดแบบเนี้ยนะคะ คือหึงอะนะคะ คือกูหวงของกูหึงแล้วกลัวนอกใจ คือคนมันจะนอกใจยังไงมันก็นอกใจ ถ้าเขาไม่บริสุทธิ์ใจจริง เขาไม่เล่าให้เราฟังว่าเฮ้ยนี่เพื่อนเขามาทุกวันนะนู่นนี่นั่น แล้วน้องบอกว่าแฟนไม่ค่อยคุยด้วยนะคะเพราะว่าติดเพื่อน เราต้องดูด้วยนะคะว่าตอนนั้นเขาอยู่ในปาร์ตี้หรือเปล่า ถ้าเขาอยู่ในปาร์ตี้กับเพื่อนสังสรรค์อยู่กับเพื่อนเขานะคะ ในช่วงปล่อยชิล แล้วจะมานั่งคุยโทรศัพท์กับแฟนตัวเอง <laughs> มันไม่ใช่นะคะ คือเวลาไหนว่างก็ค่อยคุยนะคะ เราไม่ได้เป็นเงาของกันและกัน เราไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตของกันและกันนะคะ ต้องปล่อยนะคะ ให้เขามีอิสระบ้างนะคะ หรือถ้าเราไม่พอใจเราเอ้ย ฉันไม่แฮปปี้ ฉันไม่นั่นไม่นี่ ก็ลองเข้าเว็บหาคู่ ลองหาคุยกับคนใหม่ดู แต่ถ้าแฟนคุณรู้แฟนคุณเลิกแน่นอนนะคะ อีกอย่างเขาก็ดูแล take care เราอย่างดีนะคะ เขาให้เงินเราทุกเดือน เขาใส่ใจในการซื้อข้าวซื้อของให้เรานะคะ เขาดูแลพ่อแม่เรารักลูกเราอย่างดีนะคะ แค่นี้ก็โอเค คือในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง แต่ณวันเนี้ยเวลาเนี้ยนะคะ เราแฮปปี้อยู่กับตรงนี้ แค่ตัด mindset เปลี่ยน mindset ของเราใหม่นะคะ คืออยู่แบบผู้ใหญ่ ไม่ต้องมาหึงหวงกัน ไม่ต้องมากะเงากะงอด มึงไม่อยากให้คบคน ไม่อยากให้อะไรแบบเนี้ยนะคะ เรา <coughs> เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ต้องคิดในมุมมองของผู้ใหญ่ ทุกคนมีสิทธิ์มีเพื่อนได้นะ อย่างสามีป้าแก้ว ส่วนใหญ่แกจะมีเพื่อนเป็นผู้หญิงทั้งนั้นนะคะ เวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือว่าไปสังสรรค์ไปอะไร แกก็จะออกไปกับเพื่อนแกนะคะ ป้าแก้วไม่อยากไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เพื่อนเขาก็รู้จักเรา มันเป็นอะไรที่ปกติมากในประเทศนี้นะคะ ในยุโรปเนี่ย ฝรั่งเขาคบหากันเขาอะไรแบบเนี้ย ขนาดเมียเก่านะคะ ก็ยังมาเจอหน้ากันได้เลยนะคะ แต่ว่าคนไทยคือถ้าเลิกกันแล้ว ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบนะคะ แต่ที่เนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วการคบเพื่อนต่างเพศเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ อยากให้คุณเนี่ยเปลี่ยน mindset ของตัวเองใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ให้นำเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเป็นประสบการณ์และอันนี้เป็นแค่มุมมองของป้าแก้วนะคะ ทุกคนนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าคุณคิดว่าแบบเนี้ยมันผิดปกติไหมนะคะ ว่าเฮ้ยทำไมมึงต้องมาสังสรรค์ในบ้านทุกวัน ทำไมต้องส่งข้อความหาแฟนฉันด้วยนะคะ คือในข้อความมันก็ไม่ได้หวานอะไร ก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันไม่มีเรื่องอย่างว่าเลย แต่ว่าทำไมต้องส่งรูปอีโมจิหัวใจมาให้ด้วย <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะ คืออยู่ประเทศอังกฤษเนี่ย เวลาเราคุยกับใครหรืออะไรแบบเนี้ย เขาจะ จะลงท้ายด้วย love hi love okay love thank you love แต่ไม่ได้หมายความว่ารักคนที่เราสนทนาด้วยนะคะ คือคนอังกฤษเนี่ยเขาจะมักลงท้ายด้วยอย่างนี้ มันเป็นคำสุภาพนะคะ เหมือนค่ะอ๋อเหรอคะขอบคุณค่ะนะคะ แต่ของเขาจะโอเค love โอเค bye love อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ลองดูนะ ลองเปลี่ยนดู คือเรามีแฟนต่างชาติ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนแนวคิดของเราบ้างนะคะ อย่าเอาแนวคิดของคนไทยมาใช้เยอะนะคะ บางทีการหึงหวง การคิดอะไรที่แบบมโนไปก่อนที่เรื่องมันจะเกิดขึ้น มันก็ไม่ใช่ คือแค่วันนี้ทำดีที่สุดแล้วนะคะ วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่เสียใจ เพราะว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงขอบคุณเจ้าของเรื่องด้วย